โอเคครับ Good evening everyone นะครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับวันนี้อาจารย์จะพาทำกิจกรรมบทที่ 2 นะครับ ของบทที่ 2 เนาะบทที่ 2 ก็คือ introducing นะครับ โอเค Before we go, I would like to make a translations for you on introduction นะครับเขากล่าวนะครับว่าเอาที่2คือการแนะนำตนเองนะ introduce, sorry, introducing ก็คือการแนะนำนะครับ ซึ่งการแนะนำจะมีอยู่ 2 แบบคือแนะนำตนเองกับแนะนำคนให้รู้จักกันนะครับ โอเคเนาะ Introducing yourself is expected when no one knows you, whereas if you know someone and they never greet each other before นะครับ การแนะนำตนเองเนี่ย ก็ถ้าไม่มีใครรู้จักเรานะครับ เราต้องแนะนำตนเองได้นะครับ หรือถ้าคุณรู้จักใครบางคน แต่สองคนยังไม่รู้จักกัน คุณต้องแนะนำเขาให้รู้จักกันนะครับ โอเคไหม หัวข้อต่อไปนี้เป็นเรื่องที่กฎกติกานะครับ ที่จะใช้ในการที่จะแนะนำตนเอง แล้วก็แนะนำคนอื่นรู้จักกันนะ หลักการมีอยู่นะครับว่า introduce a man to a woman ก็คือจะแนะนำผู้ชายให้กับผู้หญิงให้รู้จักนะครับให้รู้จักกับผู้หญิง แล้วก็ younger person to the older one แล้วก็จะแนะนำคนที่อายุน้อยกว่าให้กับผู้ที่มีอายุมากกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็จะจับมือกันนะครับ shake hands นะ แต่ส่วนผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะยื่นมือมาหรือเปล่านะครับ may or may not shake hand ถ้าคนที่แนะนำรู้จักนั้นเป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะยื่นมือมาไหมถ้ายื่นมือมาเขาก็จะจับนะครับ ถ้าไม่ยื่นมือก็ไม่จับนะบทนี้เราก็จะเรียนรู้คำศัพท์นะครับ แล้วก็การออกเสียงเนาะโอเค มาดูกิจกรรมที่ 1 ดีกว่านะครับ กิจกรรมที่ 1 ก็คือ warm up activities นะครับ กิจกรรมที่ 1 ก็คือเขาจะแบ่งคอลัมน์เป็น 2 คอลัมน์ก็คือประโยคหรือวลีที่จะใช้ในการแนะนำตนเองนะครับ แล้วก็แนะนำคนอื่นรู้จักกันนะครับ แบ่งได้ดังนี้นะเฉลยดังนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือแนะนำตนเองนะครับ ไม่มีใครแนะนำเรา เราต้องแนะนำตนเองเนาะส่วนฝั่งนี้จะเป็นการแนะนำคนให้รู้จักกันนะครับ ก็คือเรารู้จักคนใดคนหนึ่ง แต่สองคนนั้นเขายังไม่รู้จักกันนะ เราต้องแนะนำเขานะครับ โดยใช้ประโยคต่อไปนี้ ส่วนประโยคฝั่งนี้ก็คือประโยคที่เราใช้ในการแนะนำตนเองนะครับ โอเคทำมาตามเฉลยถูกไหมเอ่ยนะครับ ก็ไปตามนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปเรื่องของคำศัพท์และการออกเสียงนะครับ นักศึกษาสามารถใช้ Quizlet ได้นะครับในการออกเสียงเนาะกดที่ลำโพงแล้วมันก็จะขึ้น แล้วก็กดฟลิปตัวหนึ่งมันก็จะเป็นความหมายของมันอยู่ด้านหลังเนาะใน Quizlet ที่นักศึกษาสมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ทำเฉลยให้แล้วเนาะนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอาตามที่คุณได้ยิน แต่นี่คือที่อาจารย์ได้ยินมานะครับ แล้วก็ฝึกออกเสียงกัน เฉลยตามนี้นะครับ กิจกรรมที่ 2เฉลยต่อนะครับ กิจกรรมที่ 2นี่ก็คือ จับคู่นะครับ จับคู่แล้วก็เฉลยตามนี้นะครับ นี่คือที่จริงมันอยู่ที่ Quizlet นะ อันนี้มันอยู่ด้านหน้านะครับนักศึกษาก็ไปกดลำโพงก็ฟังเสียงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษข้างหลังก็จะเป็นภาษาไทยนะครับนักศึกษาก็กดมันก็จะขึ้นมานะครับโอเคไหมอันนี้คือเฉลยนะครับ ถูกบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไม่ทำมาก็ทำนะครับ แบบนี้นะแล้วพรุ่งนี้จะได้แข่งเกมกันนะครับ ต่อไปกิจกรรมที่ 3 นะครับ กิจกรรมที่ 3 อันนี้คำศัพท์ ตามนี้นะครับคำศัพท์ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น introduce นะครับ แนะนำนะครับ present นำเสนอนะครับ think คิด นึกนะครับ myself myself นะครับ อันนี้ตนเองเป็นตัวเองนะครับ please อันนี้ยินดีหรือพอใจนะ call เรียกหรือโทรหานะครับ before ก่อนนะครับ meet พบหรือเจอนะครับ glad ดีใจแล้วก็ name แปลว่าชื่อนะครับโอเคนะ ถูกนะครับ ต่อไป language focus อันนี้อาจารย์อธิบายได้นะครับว่า ตารางนี้เป็นการแนะนำตนเองนะครับ ไอ้ยาวๆเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ประโยคยาวๆเนี่ยเป็นทางการนะครับ ไล่ลงมาจนถึงประโยคสั้นๆนะครับ Hi นะครับ What's your name อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะลงมาแบบ less formal คือเป็นทางการน้อยกว่า สังเกตนะครับ ประโยคทางการจะเป็นพวก May I introduce myself? My name is Anthony Kim. I would like to introduce myself. I'm Anthony Kim. ยาวๆแบบนี้เป็นทางการนะครับ ส่วน Hi I'm อะไรพวกนี้ What's your name พวกนี้อันนี้เป็นทางการน้อยลงนะครับโอเคนะ ต่อไปแนะนำคนอื่นรู้จักกันนะครับ ยาวๆจำได้ไหมครับ ยาวๆเห็นไหม Mrs. Moore นะครับนี่คุณ Moore นะครับ May I introduce Mr. Kim เห็นไหมเอาชื่อเอาสกุลเขามาออกเลยนะครับ แล้วห่างๆก็เป็น How do you do นะครับจนมาถึงเป็นเรียกชื่อเลยนะครับ และใช้คำว่า this is นะครับ Lynn, this is Tida. Hello Tida เห็นไหมครับ this is จะเป็นอะไรที่แบบเป็นทางการน้อยลงนะครับ สังเกตนะไอ้ทางการจะเป็นพวก May I introduce, I would like you to introduce อะไรเนี่ยประโยคยาวๆนี่คือเป็นทางการนะครับ อันนี้คือสนทนาที่เราต้องฝึกในห้องพรุ่งนี้นะครับ และบทสนทนานี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นเติมคำอันนี้ก็ต้องเลือกในการสนทนาคู่นะครับ แล้วก็แนะนำกันให้รู้จักกันด้วยในพรุ่งนี้ในชั่วโมงเรียนจะพาทำอันนี้เฉลยกิจกรรมที่ 4 นะครับ ก็คือเอาคำเหล่านี้มาเติมในช่องว่างนะครับแล้วก็ทำให้นะถูกบ้างไหมเอ่ยตามนี้นะครับข้อ2นะครับ ข้อ3ข้อ4อาจจะให้มาไปได้ผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ข้อ5ถ้าว่าเร็วเกินไปก็เลื่อนกลับได้นะครับ อันนี้แต่งประโยคใหม่นะครับนะอาจารย์ก็แจกให้ตามนี้นะเฉลยให้ตามนี้นะครับ It's such pleasure to meet you นะครับ I don't think we have met นะครับ I don't think we have been introduced นะครับ ตามนี้นะครับเฉลยตามนี้นะครับสำหรับวันนี้เฉลยแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าเราใช้พรุ่งนี้แล้วนักเรียนนักศึกษาตื่นไม่ทันเรียน โอเค กิจกรรมที่ 6 นะครับ อันนี้ให้คุณตอบข้อมูลคุณนะครับ เพื่อจะใช้ในการแนะนำตนเองนะครับ Answer the questions using your own information นะครับนี่ของใครของใครนะคุณชื่ออะไรคุณก็ตอบชื่อคุณลงไปนะครับ What's your name ก็ใส่ชื่อลงไป Where you from อันนี้ตอบจังหวัดที่คุณอยู่ ถ้ามาจากมหาสารคามให้ตอบชื่ออำเภอนะครับ How old are you ให้บอกอายุของคุณนะครับ Where do you live ให้บอกชื่อหอพัก ถ้าใครไปกลับก็บอกชื่อจังหวัดหรืออำเภอให้บอกตามเหมือนกับ where you from นี่นะครับแต่ส่วนมากจะอยู่ที่หอกันนะเนาะ How are you อันนี้ตอบ I'm fine, thanks, obviously นะครับ something นะ What do you do นี่บอกอาชีพเรานะครับ I'm student นะครับ I'm student นะ What food you like to eat? อาหารเมนูชื่อเมนูอาหารเนี่ยชอบทานอาหารอะไรนะครับ Do you like pets? ชอบเลี้ยงสัตว์ไหมถ้าตอบ yes ต้องตอบต่อนะครับว่า I like cat, I dog something ถ้าตอบ no ก็จบเหมือนกันนะครับ What's your hobby นะครับงานอดิเรกทำอะไรตอบงานอดิเรกที่ทำนะครับ บอกชื่อกีฬาที่เล่นนะครับ What sport do you play แล้วก็ตอบมาตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่อาจารย์แปลให้เฉยนะ ภาษาตอบเป็นข้อมูลของตัวเองนะครับส่วนแบบฝึกหัดก็กาวงกลมมานะครับ แล้วก็มาสอบ3สอบเหมือนกันนะสอบ3ครั้งเหมือนเดิมนะครับ โอเค พอเป็นแนวทางนะครับนักศึกษาก็ทำนะครับอาจารย์ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบรวบมากนะครับ แต่อาจารย์อาจจะมีไลฟ์นะคุณก็สามารถเข้ามาเรียนได้แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังรอสมาชิกหรือกำลังเรียนรู้วิธีการไลฟ์อยู่นะครับ โอเคจนกว่าจะพบกันครับ See you tomorrow anyway ทำให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณครับแล้วพบกันนะ